สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมามีข้อมูลดีๆนะคะ ในการที่จะเพิ่มยอดบันทึกนะคะใน TikTok นะคะ วิธีการทำนะคะ อย่างแรกเลยเพื่อนๆนะคะ ต้องหาโพสต์ที่ มียอดที่โชว์ตรงนั้นนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามียอดบันทึกนะคะอยู่ที่จำนวนเท่านี้เลยจากนั้นนะคะ เรากดเข้าไปที่หน้าแพลตฟอร์มหน้า Google ได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ วันนี้เว็บไซต์ที่เราใช้เนี่ยจะเป็นเว็บ KM Social นะคะ แล้วก็อย่าลืมเป็นภาษากันด้วยนะคะ เมื่อ เราค้นแล้วนะคะ เราก็จะ อยู่ที่เว็บไซต์แรกนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย หลังจากนั้นเนี่ยกดเข้าไปได้เลยนะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้งาน ก็สามารถกดที่แถบสีเขียวได้เลยค่ะ จะเป็นคำว่าสมัครใช้งานนะคะ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีข้อมูลให้เพื่อนๆนะคะ ได้กรอกเข้ามา เช่น ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะคะ เมื่อกรอกครบถ้วนแล้วนะคะ ก็สามารถมากดติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยกดแท็บสีน้ำเงินสมัครใช้งานได้เลย หรือเพื่อนๆนะคะจะล็อกอินผ่านGmail ก็ได้เช่นกันนะคะ หรือใครมีบัญชีอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถกดลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยค่ะ แล้วก็กดที่แท็บสีน้ำเงินทางด้านนี้ได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้ามาใช้งานแล้วค่ะ หน้าตาของเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการสั่งซื้อกันค่ะ เมื่อกดเข้าที่แท็บคำสั่งซื้อใหม่นะคะ ก็จะปรากฏหน้าตาแบบนี้เลย จะมีแพลตฟอร์มประมาณนี้นะคะ ขึ้นมา โชว์เพื่อนๆเลยนะคะ วันนี้นะคะแพลตฟอร์มที่เราใช้กันนะคะ จะเป็นแพลตฟอร์ม TikTok ค่ะ เมื่อกดคลิก TikTok นะคะ ตรงหมวดหมู่เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น TikTok เหมือนกันค่ะ เมื่อกดเข้าไปที่หมวดหมู่นะคะ เราก็จะไปหาหัวข้อที่เราต้องการใช้งานค่ะ วันนี้เราต้องการเพิ่มยอดบันทึกนะคะ เราก็สามารถค้นหาหัวข้อได้เลย เมื่อเจอแล้วนะคะ สามารถกดคลิกได้เลยค่ะ ตอนนั้นเนี่ยลงมาที่หมวดหมู่บริการนะคะ บริการก็จะมีหลากหลายเลยค่ะ จะมีต่างกันที่เรทราคา แล้วก็ในเรื่องของระยะเวลานะคะ อันนี้เราจะลองใช้อันแรกกันดูค่ะ เมื่อเลือกแล้วนะคะ ก็ลงมาที่ลิงก์ล่างมาที่ช่องด้านล่างค่ะ ก็จะเป็นคำว่าลิงก์นะคะ ให้เพื่อนเนี่ยกลับไปที่หน้าช่องTikTok ของตัวเองนะคะ แล้วกดคลิกคัดลอกลิงก์นะคะ ทางด้านบนได้เลยค่ะ เมื่อกดคัดลอกแล้วนะคะ ก็นำมาวางที่ช่องลิงก์ของเราได้เลยค่ะ เมื่อวางเรียบร้อยนะคะ ให้เราใส่จำนวนยอดบันทึกที่เราต้องการเลย อย่างเช่นอันนี้เราต้องการจำนวน 100 บันทึกนะคะ เราก็ใส่เข้าไปค่ะ จะมีเวลาเฉลี่ยนะคะ บอกเพื่อนๆโดยทางด้านนี้ แล้วก็จะมีการคำนวณค่าใช้จ่ายเข้ามานะคะ เมื่อหน้าต่างขึ้นเรียบร้อยนะคะ ให้กดคำสั่งซื้อได้เลยค่ะ เมื่อกดคำสั่งซื้อนะคะ ก็จะพบเป็นแถบสีเขียวขึ้นมาทางด้านนี้นะคะ หรือเพื่อนๆนะคะ สามารถเข้าดูที่ประวัติการสั่งซื้อก็ได้ค่ะ ประวัติการสั่งซื้อเนี่ยก็จะบอกในเรื่องของเลขออเดอร์ แล้วก็ระยะเวลาที่เราได้ทำการสมัครไปนะคะ ตรงแถบด้านนี้ก็จะบอกสถานะนะคะ ว่าอยู่ในขั้นตอนไหนนะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ จะอยู่ในเรื่องของการดำเนินการค่ะ แต่ถ้ามีการดำเนินการเสร็จสิ้นนะคะ ก็จะเป็นแถบสีเขียวนั่นเอง หลังจากที่เราต้องรอเว็บไซต์ดำเนินการนะคะ เราไปดูอีกช่องทางหนึ่งกันค่ะ ก็คือเรื่องของการเติมเงินนะคะสำหรับผู้ใช้งานใหม่นะคะ ยังไม่เคยใช้งานก็สามารถเข้ามาเติมเงินทางช่องทางนี้ได้เช่นกันค่ะ โดยที่ช่องทางเติมเงินของเรานะคะจะมี 3 ช่องทางเลย ช่องทางแรกนะคะจะเป็นQR code นะคะรองรับทุกธนาคารเลยนะคะ โดยที่ข้างล่างนะคะจะมีคีย์ลัดบอกเพื่อนๆนะคะ ว่าจะเติมเท่าไหร่ก็ได้ หรือจะเติมเป็นกรอกยอดก็ได้เช่นอยากเติม 10 บาทก็ใส่เข้าไป 10 บาท แล้วก็คลิกเป็น จ่ายเงินค่ะก็จะมี QR code ปรากฏขึ้นมานะคะ เพื่อสามารถที่จะสแกนแล้วก็บันทึกได้ด้วยเช่นกันค่ะ มาดูช่องทางที่2นะคะช่องทาง True Money Wallet ค่ะ True Money Wallet ก็จะมีคีย์ลัดเช่นกันค่ะ หรือว่าเพื่อนจะกรอกยอดก็ได้เช่นกันอย่างเช่นอยากเติม 1 บาท ก็แต่ก็จะมีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็กดเติมเงินได้เลยเช่นกัน หรือจะเป็นช่องทางที่3นะคะช่องทางคริปโตนะคะ จะเป็นสกุลเงินนะคะ ซึ่งอันนี้เพื่อนๆสามารถใช้ได้ทุกสกุลเงินเลยนะคะ ก็จะเป็นการกรอกยอดแล้วก็จะมีการคำนวณยอดเงิน แล้วก็สามารถเติมเงินได้เช่นกันค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆนะคะมีหัวข้อที่ติดปัญหาในเรื่องของออเดอร์นะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาที่หมวดหมู่ติดต่อแอดมินได้เช่นกันค่ะ หมวดหมู่ตรงนี้นะคะก็จะมีการมีหัวข้อออเดอร์การชำระเงินแล้วก็อื่นนะคะเพื่อนพบปัญหาอะไรก็สามารถที่จะเลือกหมวดหมู่ทางด้านนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาเข้ามานะคะหรือถ้าใครนะคะต้องการที่จะแจ้งรายละเอียดก็สามารถพิมพ์มาเป็นข้อความหรือแนบไฟล์เป็นรูปภาพก็ได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมใส่เลขออเดอร์ด้วยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็อย่าลืมกดส่งตัวนะคะ หรือท่านใดนะคะ ต้องการที่จะแจ้งผ่าน Line ID ก็ได้เช่นกันค่ะก็จะเป็น Line KM social แบบนี้เลย หรือจะติ๊กที่ทางคำว่า Line ด้านบนนี้ได้เช่นกัน เพื่อนๆสามารถสแกนเข้ามาได้เช่นกันนะคะ แล้วก็หัวข้อต่อมานะคะ คือการแนะนำเพื่อนค่ะ เพื่อนๆสามารถแนะนำเพื่อนให้กับ แนะนำเพื่อนของตนเองให้เข้ามาใช้งานร่วมด้วยได้เช่นกันนะคะ โดยที่คัดลอกลิงก์ทางด้านนี้ไปนะคะ เมื่อมีการใช้งานเข้ามาก็ทำให้เราได้รับอัตราค่าคอมนะคะ 5%เลยค่ะ หรือว่าถ้าใครนะคะมีการเติมเงินนะคะ ขั้นต่ำมา 500 บาทก็ได้รับสิทธิ์ชมซีรีส์จีนไปเลยฟรีๆนะคะ อันนี้ก็จะมีประมาณ 400 ก็เรื่องแล้วก็จะมีการอัปเดตทุกเดือนด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าเป็นสิทธิพิเศษที่เพื่อนเนี่ยไม่ควรที่จะพลาดเลยนะคะ ระหว่างที่แนะนำ เว็บไซต์มาเบื้องต้นแล้วนะคะ เราไปดูคำสั่งออเดอร์ของเรากันดีกว่าค่ะ ว่ามีการดำเนินการไปอย่างไรได้บ้างแล้วนะคะ เมื่อย้อนกลับมาที่โพสต์นะคะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ยอดยังคงเดิมอยู่นะคะ เราจะมาลอง refresh กันสักหนึ่งครั้งนะคะ เมื่อ refresh แล้วนะคะ จะเห็นได้ว่านี่ยอดบันทึกของเรานะคะ จากขึ้น2ตอนนี้ขึ้นมาที่ 290 แล้วนะคะ ใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ ในการเพิ่มยอดบันทึกตรงนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเป็น เว็บไซต์ที่สะดวกแล้วก็รวดเร็วทันใจเพื่อนๆแน่นอนค่ะ ถ้าใครสนใจเว็บไซต์นี้นะคะ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างนะคะ แล้วก็เข้ามาลองแวะเล่นแวะ ใช้งานกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีข้อมูลมาแนะนำมาบอกเพื่อนๆประมาณนี้ค่ะ ถ้าหากวันนี้นะคะพูดผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดเร็วเกินไปนะคะ ต้องขออภัยมาที่นี้ค่ะ แล้วก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ